สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ ราคาทองวันนี้นะคะ สมาคมค้าทองคำเปิดตลาดเช้าพุ่งขึ้นรับปีใหม่ เทียบราคาปิดวันที่ 31 ธันวาคมที่ผ่านมา เผยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 29,250 บาทค่ะ เมื่อวันที่ 1 มกราคม 2565 ราคาทองคำประจำวันนี้ขยับขึ้น 100 บาทนะคะ เมื่อเทียบกับราคาสุดท้ายเมื่อวานนี้ โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 29,250 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำนะคะ ที่ได้เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์ เมื่อเวลา 9.25 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะ ทองคำแท่ง 96.5% ในประเทศ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,650 บาท ขายออกที่ราคาบาทละ 28,750 บาท ตามประกาศครั้งล่าสุด ด้านราคาทองรูปพรรณรับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,136.96 บาท และมีราคาขายออกที่ 29,250 บาท ขณะที่ราคาทองคำตลาดโลก โกสปอร์ตอยู่ที่ 1,828.00 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์นะคะ สรุปราคาทองคำวันที่ 1 มกราคม 2565 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 28,650 บาทค่ะ ขายออกบาทละ 28,750 บาทค่ะ ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 28,136.96 บาท ขายออกบาทละ 29,250 บาทค่ะ ก็ขอขอบคุณข่าวสารจากสมาคมค้าทองคำนะคะ และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมคลิปค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ